สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูหมิวในรายวิชาภาษาไทยกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำคล้องจองนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนกันในครั้งต่อไปนะคะนั่นก็คือกาพย์ยานี11แต่ก่อนที่เราจะไปแต่งกาพย์ยานี11เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเรียนเลยนะคะก็คือคำคล้องจองเพราะการแต่งกาพย์ยานี11นะคะจำเป็นจะต้องมีคำสัมผัสหรือว่าคำคล้องจองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคำคล้องจองเนี่ยคืออะไร คำคล้องจองนะคะเป็นคำที่มีสระเดียวกันและเป็นคำในมาตราตัวสะกดเดียวกันแต่พยัญชนะต้นต่างกันอาจมีเสียงวรรณยุกต์แตกต่างกันได้นะคะ คำคล้องจองนะคะหรือคำที่มีเสียงสัมผัสกันนั้นคำสุดท้ายจะส่งสัมผัสไปยังคำแรกหรือคำที่สองของกลุ่มคำต่อไปนะคะ คำคล้องจองนะคะครูก็มีทริคง่ายๆมาให้นักเรียนจำนะคะคำคล้องจองนักเรียนจำง่ายๆเลยนะคะจะมี2สอสอที่1ก็คือ คำคล้องจองที่มีสระเดียวกัน เช่นใบ ใส่ ไล่ ให้ ไว้เห็นไหมคะว่าคำเหล่านี้เนี่ยสะกดด้วยสระเดียวกันก็คือสระไอนะคะถึงจะเป็นสระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มลายแต่เวลาอ่านเนี่ยก็อ่านออกเสียงไอเหมือนกันใช่ไหมคะ กับอีกสอนหนึ่งนะคะก็คือสะกดตัวเดียวกันนั่นเองมีตัวสะกดตัวเดียวกันเช่นคำว่านก ตก บก พก ลกเห็นไหมคะว่าทุกคำเนี่ยจะสะกดตัวเดียวกันก็คือสะกดด้วยแม่กกนั่นเอง ทีนี้มาดูนะคะลักษณะของคำคล้องจอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำคล้องจอง1พยางค์กันนะคะคำคล้องจอง1พยางค์คือคำพยางค์เดียวที่มีเสียงคล้องจองกัน ตัวอย่างนะคะคำว่าตึงกับคำว่าบึงเห็นไหมคะว่าสะกดด้วยสระอึเหมือนกันนักเรียนยังจำทริคที่ครูบอกได้ไหมคะ คำคล้องจองนะคะจำง่ายๆเลยคือมี2สอใช่ไหมคะสอที่1คือสระเดียวกันสอที่2คือสะกดตัวเดียวกันนั่นเองอันนี้ก็คือสะกดด้วยสระเดียวกันใช่ไหมคะต่อมาคำว่าขดกับคำว่าจด อันนี้นะคะสะกดด้วยตัวสะกดตัวเดียวกันนะคะนั่นก็คือแม่กดหรือว่าดอเด็กนั่นเอง ต่อมานะคะคำว่าสวยกับคำว่ารวยอันนี้มีครบทั้งสองสอเลยนะคะก็คือสระเดียวกันนะคะก็คือสระอัวแล้วก็สะกดตัวเดียวกันนะคะนั่นก็คือยอยักษ์นั่นเอง ต่อมาคำคล้องจอง2พยางค์นะคะคำคล้องจอง2พยางค์นะคะคือคำ2พยางค์ ที่พยางค์ท้ายของคำแรกนะคะคล้องจองกับพยางค์ใดก็ได้ของคำหลัง มาดูตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าอาหารนักเรียนเห็นคำว่าหารใช่ไหมคะ การกินอันนี้จะเป็นคำที่2แล้วนะคะเห็นไหม คำว่าหารเนี่ยสัมผัสหรือคล้องจองกับคำว่าการเห็นไหมคะสะกดด้วยสระเดียวกันแล้วก็สะกดด้วยตัวสะกดเดียวกันด้วยนะคะหารกับการต่อมาการกินเสร็จแล้วใช่ไหมคะคำต่อไปก็คือบินได้เห็นไหมคะคำว่ากินกับคำว่าบินสะกดด้วยสระอิเหมือนกัน แล้วก็มีตัวสะกดก็คือนอหนูเหมือนกันใช่ไหมคะคำว่าได้ต่อไปนะคะเป็นคำว่าในป่า คำว่าได้กับคำว่าในสะกดด้วยสระไอเหมือนกันเห็นไหมคะ อันนี้คือคำคล้องจอง2พยางค์ ต่อมานะคะจะเป็นคำคล้องจอง3พยางค์ คำคล้องจอง3พยางค์นะคะคือคำ3พยางค์ที่พยางค์ท้ายของพยางค์แรกเนี่ยคล้องจองกับพยางค์แรกนะคะหรือพยางค์ที่2ของคำหลัง มาดูตัวอย่างนะคะ คนใจดีเห็นไหมคะ พยางค์ท้ายนะคะสัมผัสกับคำแรกหรือคำที่2ของคำหลังนะคะก็คือมีมากมายเห็นไหมคะคำว่าดีกับคำว่ามีสัมผัสกันนะคะเพราะว่ามีอะไรคะ สระเดียวกันนั่นเองเก่งมากๆนะคะต่อมาคำว่าไม้นะคะ สัมผัสกับคำไหนของประโยคหลังคะ ก็สัมผัสกับคำว่าหลายนะคะ เห็นไหมคะมีมากมายหลากหลายคนคำว่าไม้กับคำว่าหลายสัมผัสกันนะคะเพราะว่าอะไรคะ สะกดด้วยสระเดียวกันนอกจากนี้นะคะยังสะกดด้วยตัวสะกดเดียวกันด้วยนะคะ จะสัมผัสกับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่2ก็ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำคล้องจอง4พยางค์กันบ้างนะคะคำคล้องจอง4พยางค์เนี่ยคือคำ4พยางค์ท้ายนะคะของคำแรกคล้องจองนะคะกับพยางค์ใดก็ได้ของคำหลัง ตัวอย่างนะคะอ่านอันนี้ก่อนนะคะ โลกแสนสวยงาม ยามลมพัดมา ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะอันนี้คือคำแรกนะคะมี4พยางค์1 2 3 4เห็นไหมคะเขาบอกว่าพยางค์สุดท้ายนะคะพยางค์ท้ายเนี่ยจะสัมผัสกับพยางค์ใดก็ได้ของคำหลัง ทีนี้มาดูคำว่างามนะคะสะกดด้วยสระอาและสะกดด้วยแม่กลม จะสัมผัสกับคำไหน สัมผัสกับพยางค์ไหนคะ สัมผัสกับ พยางค์แรกใช่ไหมคะ ก็คือคำว่ายาม เห็นไหมคะว่าคำว่างามกับคำว่ายามเนี่ย อ่านเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือสะกดด้วยสระอา แล้วก็สะกดด้วยตัวสะกด แม่กลมเหมือนกัน เห็นไหมคะ ต่อมานะคะ เป็นคำว่า พาใจแช่มชื่น รื่นเริงยินดี อันนี้เป็นคำไหนคะที่สัมผัสกัน ที่คล้องจองกัน เป็นคำว่าชื่นใช่ไหมคะ กับคำว่ารื่น เห็นไหมคะ อ่านออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองกันบ้าง อันนี้จะเป็นตัวอย่างคำคล้องจองนะคะ 1 คำ มีคำว่าม้า กับคำว่าลานะคะ คำว่าม้านะคะ คล้องจองกับคำว่าลา เพราะว่าสะกดสระอาเหมือนกัน คำว่าดีนะคะ คล้องจองกับคำว่าสี เพราะว่าสะกดสระอีเหมือนกัน คำว่าใหญ่นะคะ คล้องจองกับคำว่าไหน เพราะว่าสะกดสระไอเหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ คำว่ากิน คล้องจองกับคำว่าบินนะคะ เพราะว่าสะกดด้วยสระอิ และมีตัวสะกดคือนอหนูเหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็นคำว่ามือกับคำว่าลือนะคะ ที่คล้องจองกัน เพราะว่าสะกดด้วยสระอือเหมือนกัน ต่อมานะคะเป็นคำคล้องจองสองพยางค์บ้าง คำคล้องจองสองพยางค์คำแรกนะคะ ชั่วนา ตาปี เห็นไหมคะ คำว่านา คล้องจองกับคำว่าตานะคะ คำว่าคอ ขาดนะคะ กับบาดตาย คำว่าขาดนะคะ กับคำว่าบาดเนี่ย คล้องจองกัน ต่อมานะคะ เป็นคำว่า รู้มาก ยากนาน มากนะคะ ก็คล้องจองกับ ยากนั่นเอง เพราะอะไรนักเรียนทราบไหมคะ เพราะว่าสะกดด้วยสระอาเหมือนกัน แถมยังมีตัวสะกดคือ กอไก่หรือว่าแม่กกเหมือนกันด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเป็นคำว่าไว้เนื้อเชื่อใจ คำว่าเนื้อนะคะ คล้องจองกับคำว่าเชื่อ หมูไปไก่มา คำว่าไปคล้องจองกับคำว่าไก่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างคำคล้องจอง3คำบ้าง คำคล้องจอง3คำนะคะ คำแรกต่อความยาว สาวความยืด เห็นไหมคะ คำว่ายาวคล้องจองกับคำว่าสาว ขิงก็ลา ข่าก็แรง คำว่ารานะคะ คล้องจองกับคำว่าข่า ยิ้มด้วยปาก ถากด้วยตา คำว่าปากคล้องจองกับคำว่าถาก ยุให้รำ ตำให้รั่ว คำว่ารำนะคะคล้องจองกับคำว่าตำ ฝนสั่งฟ้า ปลาสั่งหนอง คำว่าฟ้านะคะคล้องจองกับคำว่าปลา และสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างคำคล้องจอง4คำนะคะ ถ้าชอบบ้านสวน อบอวลด้วยรัก เห็นไหมคะคำว่าสวนกับคำว่าอวนคล้องจองกัน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสะกดด้วยสระอัวเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วยังมี ตัวสะกดคือ ตัวนี้เป็นนอหนู แต่ตัวนี้เป็นลอลิงใช่ไหมคะ แต่อยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กลเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสองคำนี้นะคะคล้องจองกัน เหนื่อยนักพักพิง ทุกสิ่งสวยงาม คำว่าพิงนะคะคล้องจองกับคำว่าสิ่ง ทีนี้นักเรียนพอจะเข้าใจคำคล้องจองกันบ้างไหมคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกอ่านคำคล้องจองกัน ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านคำคล้องจองที่ครูขึ้นให้นะคะ มีคำคล้องจอง2พยางค์ คำคล้องจอง3พยางค์ และคำคล้องจอง4พยางค์ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าคำที่ครูเน้นสีเนี่ยมันคล้องจองกันยังไง ทีนี้ให้นักเรียนนะคะ กดหยุดคลิปวิดีโอนี้ไว้แล้วก็ลองฝึกอ่านให้ครบทุกคำเลยนะคะ เมื่อนักเรียนฝึกอ่านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดคำคล้องจองมาให้นักเรียนทำให้นักเรียนนะคะ หาคำคล้องจองของคำที่กำหนดให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงสมุดนะคะ มีข้อ1ถึงข้อ10นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ คือครูมีคำว่าพักมาใช่ไหมคะ ให้นักเรียนหาคำคล้องจอง ที่มัน คล้องจองกับคำว่าพัก อันนี้ก็คือคำว่ารัก คำว่าซัก คำว่ากัก เป็นต้นนะคะ นักเรียนลองหาดูซิคำว่าพบ มีคำไหนที่คล้องจองกับคำว่าพบอีกบ้างคะ มีคำว่าลบใช่ไหมคะ คำว่ากบ โหย เยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนาะทีนี้นักเรียนเนี่ยก็ลองหาดูนะคะ ทีนี้ยังไม่หมดนะคะ การบ้านของเราให้นักเรียนจดลงสมุดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเติมสำนวนไทยที่มีคำคล้องจอง2พยางค์และ3พยางค์ต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ มาดูอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ครูก็มีหวานเป็นลมมาให้ใช่ไหมคะ ครูก็เติมขมเป็นยาลงไป คำไหนคล้องจองกันคะ คำว่าลมกับคำว่าขม ใช่ไหมคะทีนี้ข้อต่อไปก็คือบ้านเคยอยู่นักเรียนลองหาคำคล้องจองที่มันคล้องจองกับคำว่าอยู่สิคะ มีทั้งหมด10ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำมาให้ครบรวมแล้วเป็นกี่ข้อคะ2แบบฝึกหัด รวมแล้วเป็น20ข้อนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ